ไตรด้วยกันนะครับเหมือนทุกปีนั่นแหละครับ
ตัวเล็กๆต่อย
ท่านร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะได้ไปคอย
เออเนาะ มันอ่อน
อุ้มผ้าไตรแล้วก็กล่าวคำ
ฟิล์มทำอะไรมันบ้างเมื่อกี้
นำถวายเป็นผ้าไตรอุทิศ
ฟิล์มได้ทำอะไรมันบ้างเมื่อกี้
ให้กับผู้วายชนนะครับ
ปัดจาง
จองไว้ก่อนได้เลย นะสำหรับจองไว้เรายังไม่ต้องใช้ปัจจัยนะครับ
เด็ก
เพราะว่าใกล้ๆเข้าไปโน้น
เอาเลยเอาเลย ไม่กล้าทำอะไรเฮ้ยอย่า
ค่อยนำไป นะ
เฉย
เชิญครับใครจะร่วมจอง
เออกัดเฉย เออ
กันเป็นเจ้าภาพก็ขอ
ตำรวจจับพ่อ
เชิญทุกท่านเลยตลอดกระทั่ง การฉลอง
ปล่อยอย่าอย่ากัดอย่ากัดต่อย
หอฉันทรงไทยและ
โอ้ย
สถานที่ให้ญาติโยมได้มาพักอาศัย
โอ้ สัตว์ติดคอ
ปฏิบัติธรรมเราจะฉลองในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ที่จะถึงข้างหน้านี้ก็คือ
อ้าวมึงไม่ทำอ่ะ
วันพระหน้านั่นเอง นะพี่น้องมีโอกาส
ถ่ายถ่ายหน้าเจมถ่ายหน้าเจม
ก็ขอให้ไปร่วมกันนะครับ เราร่วมกันตั้งแต่แรกมาแล้วร่วมกันก่อสร้างก็ร่วมร่วมกันถวายเอ้ยถวายนะครับ
อ่าตกตก
ร่วมกันฉลอง
เอ้ย
อย่างไรก็ตามทีครับถ้าหากว่าท่านไม่ไป เนาะมีโอกาสฝากปัจจัยไปร่วม ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ขาดการฉลอง เราร่วมกันก่อสร้างก็ต้องฉลองให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เสืออะไรน่ะเสือเสือสมิง
นะครับช่วงต่อไปก็คงจะ
นี่อะไรเนี่ย
ฟังเครื่องไฟเครื่องขยายเสียง
ไป เคลียร์เคลียร์
ไปฟังกลางเพื่อที่จะ
เคลียร์
ชะลอเวลา
ลุกจะนั่งดูเขาแล้ว
พระคุณเจ้าต่อไปนะครับ
เอาเลย มาสิ มา มาอย่าอย่าอย่าทำมันแรงนะพอเหมาะพอเหมาะ พอเหมาะพอเหมาะเล่นเอาแค่เล่นเล่นวะ นี่คุณโชนทะเสือกล้าเอาแล้ว ไอ้ยะ ไอ้เออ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  เอ้ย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 แยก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 เป้ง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 หมดยก
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย อ่าอุ้ยอุ้ยตายตายด้วยดูดู อ่าดูสายน้ำด้วย
เอ๊ะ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 
อ่าอ่าหาเรื่องพวกอีก นี่แน่ที่พวกต่อยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราอ่ะเดี๋ยวก่อน
นี่
ก็
ไอ้ไอ้ต่อยมัน ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ยคันโอ้ยคัน ไอ้ประกอบไปดึงคอเสื้อมันดึงอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เจ็บไหม
เก็บดิ
เจ็บไหม
เฮ้ย
ไหม
พอไปเปลี่ยนต่อยมา
ไม่เก็บค่าวิน
ยืนเฉยๆยืนจ้องงานเฉยๆ
โปรดช่วยคนจนล้างอิทธิพลสร้างกฎ
เออ กำมัดกำมัดเป็นกำมัดไว เออ
พอจะเป็นอนาคตมองเห็น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
รำไร
ไอ้ปีไอ้เจ๊เสียเปรียบตลอด เอา เอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
ไง จะต้องต่อยวัดอีกแล้วไง
ต่อยกูไหมมึงอะ ต่อยกูไหม
แค่รูฟี
นี่แค่หลุดสิเอาเลยเอาเลย ไปยืนจ้องหน้ามัน
อูฟี เฮ้ยจ้า
จะใส่รับจ้างยังพอมีทาง
ไปต่อยต่อย กัดกัด
หากิน ได้ผู้ทำตรงที่
อุ้ยอุ้ยเฟรมมานี่เฟรมมา
ไม่เก็บค่าวิน
ไง
ยกเว้น
ไง ไงมึงอะไง
โปรดช่วยคนจนล้างอิทธิพล
ไม่เจ็บ นี่เฮ้ยโอ้ยดีนะโดนมือกูอ่ะโอ้ยยอ เจ็บปะ เจ็บไหมเมื่อกี้
แกนอนสุดท้ายนี่
ไอ้สัตว์มึงทำหลานกูก่อนอ่ะ
แล้วกูเจ็บไหม
เอ้ามึงทำมันมันเจ็บไหม นี่
นี่
ถ่ายมาด้วยถ่ายมาด้วย
มีความรักเอาตอนฟันหักฟันคอนโดยไม่นึกมาก่อนอยู่ๆน้องตอนเข้ามุง
บังบัง อ้าวอ้าว
จำเป็นต้องท้องทั้งที่เป็นรองอยู่หลายคุ้ม
ไม่
เจอสาวมวยคุ้ม
อ๋อ
ก็เลยต้องทุ่มสุดใจ
เฮ้ย น้องแค่เล่นเล่น
กันเราไม่มีวัน
กูเจ็บไหมอ่ะ
อ่ะ
ยอมแพ้
ฟิล์มไปดึงเกงมา
ไอ้หน้ากูอ่ะ
ร่างกายรอแรงด้วยความจะแล
เอาใหม่ ไอ้ ตาย
แก่วัย
ตายบอกว่าตายไก่
เจอสาวเธอสวยอดีตเป็นดาวมหาลัย
ไม่ต้อง
เดินมาเปิดทาง
ดึงดึงเกง
ไง
ไฟ
ขึ้นใหม่ดึงเกง
ให้
จะโดนต่อย
ขึ้นใหม่
มวย
ได้อีกเหรอ
ใหญ่ ร่มรัน
เอ้ยเอ้ยอ้าว
อายุไม่เกี่ยงก็เป็นเพียงตัวเลข
โธ่ โดนมั้ยน่ะ
เริ่ม
โดนมั้ยน่ะ
ไม่โดน
คนเสกจนเราเป็นเด็กเท่ากัน
อย่าไปยุ่งกับมันเลยเนี่ย
ปล้ำตีปล้ำตีมวยเด็ดเจ็ดส
ชี้หน้าชี้หน้ามันชี้หน้า
ี
ชัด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 
ไม่มีทัน
บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน
แชมป์คู่รักหวานมัน
เชือดเชือดคอไก่เชือดคอไก่
รับรองเรานั้นไม่
เชือดคอไก่ทำอย่างเงี้ยทำเงี้ยเฟรมทำเงี้ย
ไป มามีความรักเอาตอนฟันหักฟันคลอ
เฮ้ยเฮ้ย หยิกมันจริงทำไมอ่ะ
แล้วกินยา
เอาแล้วมันเจ็บไหม
อ่อน
กูเจ็บไหมอ่ะ
แล้วก็นอน
เอะ
น้ำใส เด็ก
โอ้ยป๊อดโอ้ยป๊อดโอ
เราเป็นเด็กเท่ากัน
้ย
เขาอ่ะ
ปล้ำตีปล้ำตีมวยเด็ดเจ็ดสีไม่มีท
อ่ามะเกา
เต็มคู่รักหวานมัน
อ่าเราต้องไปดูครับ
รับรองเรานั้นได้
เราถ่ายตาม เฮ้ยใส่รองเท้าไอ้ลูกใส่รองเท้า
ไป มามีความรักเอาตอน
ถ่ายแบบกูจะเอาเงินฟาดหัวมัน
อายุมันพร้อม
โอ้ย
ยาพอ อิ่มแล้วก็นอน
มอบรางวัลครับเฟรมเฟรมมารับรางวัลมอบรางวัลเฟรมมารับรางวัล
น้ำไหล ปลายชีวิตไม่อยากจะคิด
อ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้อง อ่านี่คือเงินรางวัลที่ชนะนะครับอ่า
อะไร ใคร จะว่า ว่าไป ยอมเสียผู้ใหญ่ในวัยชรา
ไปเอานักแล้วไปคน ว้ายว้าย
ขาดขาดที่รองเท้าหายครับผู้แพ้ของเรา
ฮะ ปาก อ่านักมวยของเรารองเท้าหายไปซะแล้ว ตอนนี้ได้กำลังหา พอดีหมาคาบไปกิน โง่นะฮะโง่ นี่จะเจอสอเสริมทักษะ
แอม
มาแล้วเสือหาเรา เสือหายิ้มให้กล้องหน่อยสิ
เป็นไม้เกิดใหม่ยังสาว
อ่ารองเท้าท่านอยู่ในกระถางนะฮะ หาหาใหญ่เลย
ผมยาว